ครับสวัสดีครับมาพบกับอ้ายตั้มสไตล์รีวิวกินเที่ยวอีก เช่นเคยครับผม วันนี้มาครับมา มาม่าเกาหลีครับผม อืม บางคนจะบอกว่าโอ้มาม่าเกาหลีอีกแล้ว ผมจะบอกว่า มันบ่คือเก่าคือว่า มาม่าเกาหลีตัวนี้บ่ต้องต้มครับผม บ่ต้องต้มแล้วสิกินจั่งใดเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ ที่ผมก็เพิ่งเคยเห็นคือกันนะครับเนี่ย ว่ามันเป็นแบบอ่า เป็นเหมือนขนมขบเคี้ยวครับผม เป็นสแน็คครับผมเขาบอกว่าเป็นสแน็ค ผมก็เลยเข้าใจว่ามันน่าจะบ่ต้องต้มครับผมเขาจะบ่เบิ่งกันว่าไอ้มาม่าเกาหลี แบบบ่ต้องต้มมันจะเป็นจั่งใดครับผม ตัวนี้เป็นของยี่ห้ออ่าซัมยังนะครับผม มันชื่อว่า ซัมยัง บูลดัก ฮอตชิคเก้นราเมงสแน็คครับผมเป็นบะหมี่กรอบ กินไก่เผ็ดครับผมนะ ข้างในจะเป็นไงเดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยครับพี่น้อง นะเป็นมาม่าเกาหลีนะครับ มาแกะเลยดีกว่าอึ๊บอืม อ่า อันดับแรก นะ ก็จะเป็นเส้นมาม่า คือกันครับผม อ่าเป็นมาม่าเส้นมาม่าทั่วไปเลยครับ อืมเดี๋ยวมันจะมีอย่างไหน อ่าเดี๋ยวเตรียมจานมาด้วยนะครับ อ่าปึ๊บมาม่า อ่าแล้วก็ไม่มีอะไรมากครับมี นี่ครับผมเครื่องปรุงอันนึงแล้วก็เส้นมาม่าครับผม อ่า ตัวนี้บ่ต้อง ตัวนี้บ่ต้องต้มครับกินแบบสแน็คก็คือ เขากินคือมาม่าดิบบ้านเขาเลยครับเนี่ยครับเดี๋ยวจะมาลองมึงรสชาติมันนะครับผมขออนุญาตเอาใส่กลับขึ้นก่อนเพราะเขาจะเอาแบบว่า เฮ็ดคืออยู่บ้านเขาเลยคือมาม่าที่เรากินกินมาม่าดิบบ้านเขาครับผม ขอบีกันนะ อืม เราทำการสลายมันให้มันเป็นก้อนๆนะครับพี่น้อง แล้วทีนี้ผมก็จะทำการ นะสแน็คสแน็ค ทำการใส่เครื่องปรุงครับผม นะรสชาติจะเป็นไงเดี๋ยวมาลองเบิ่งกัน เขาบอกว่าเป็นไก่เผ็ดครับผมจะเป็นส่ำไหน นะเอามาเบิ่งกันใส่ที่ใส่ก็คือ คือเรากินมาม่าดิบอยู่บ้านเราเนี่ยครับพี่น้อง นะ เอามาลองกันแต่ตัวนี้ก็ต้องต้มครับเพราะว่าเป็นสแน็คครับผม เป็นแบบว่าอ่ามาม่า เคี้ยวเล่นครับผม อารมณ์อารมณ์เหมือนขนมกรุบกรอบครับผม นะเหมือนบ่เหมือนแล้วมาเบิ่งกันพี่น้อง นะครับอ่าผมใส่กระปุกแล้วครับเขย่าเขย่าเขย่า มาครับอืม เรียบร้อยครับผม อ่ะ เครื่องปรุงค่อนข้างกินหน่อยนะครับเดี๋ยวผมมาเบิ่งเทให้เบิ่งเลยพี่น้องเป็นยังไง ปึ๊บนี่ครับสแน็ค จริงๆผมว่ามันกระต้มก็ได้กันละแต่เขาเรียกว่าสแน็คกันเป็นสแน็คก็คือบ่ต้องบ่ต้องต้มครับผม นะ นะเรามาลองดูกัน ว่าจะเป็นจังไงครับ อืม มีรสเผ็ดนิดๆครับผม ปนหวานเผ็ดปนหวาน อืม อืม แล้วผมว่าเครื่องปรุงมันหน่อยป่ะ อืม กรอบๆ จะจะบ่ออกเข้มครับผมจะเป็นมันๆ อืม อืม ได้อยู่ครับได้อยู่ อร่อยอร่อย อืม รสชาติจะอารมณ์แบบประมาณบะหมี่ช่างหน่อยครับผม บะหมี่ช่างหน่อยรสบาร์บีคิวครับนี่เลยแม่นเลยครับ ออกเผ็ดหวาน อืม แต่ผมว่าเครื่องมันหน่อย นี่ก็ค่อนข้างจะบ่บ่ค่อย เข้าเนื้อเท่าไหร่ นะครับ ฮอตชิคเก้น ฟลาเวอร์ ราเมน นะครับสแน็คนะครับ อืม อาหารกินเหลนครับผม ถ้าก็จะกินเหลนสิครับบ่ต้องต้มเพิ่นเลย นั่นเขาจะไปบอกให้ต้มเลยบ่มีวิธีการต้มเลย แต่มันเป็นสแน็คเขาว่า เป็นบะหมี่บะหมี่บะหมี่อบกรอบครับผม เป็นสแน็ค เป็นของมาม่าเกาหลีโดยตรงนะครับแบบ ผลิตที่ประเทศเกาหลีครับผม อืมบริษัทซัมยังฟู้ดจำกัดโรงงาน วอนจูประเทศสหรัฐ ประเทศ สาธารณรัฐเกาหลีครับผม <laughs> เมืองสหรัฐเด้อผมอ่านผิด สาธารณ สาธารณรัฐ เกาหลี กินเล่นได้ครับเนี่ย คือช่างน้อย รสบะหมี่คิวครับทำผู้ใดนึกบ่ออก มาหากินข้างนอกรสบะหมี่คิว คือกับแปะอ่ะน้อง จะไม่จะไม่กินของ มาม่าเกาหลีนิดๆปนๆ เผ็ดนิดๆครับบ่เผ็ดหลายหรอกเนี่ย เป็นรสไก่ครับผม อืม กินกับเพิ่นอยู่ เอาละครับ <coughs> มันเนี่ยครับคือมาม่าก็ต้องต้ม ราเมน สแน็คครับผม ราเมน สแน็ค นะครับฮอตชิคเก้น ราเมน สแน็คครับผม หาลองกันได้ครับผม เพิ่นดีอยู่ครับ นะครับพี่น้องเผื่อแวะเวียนเข้ามากับคือเราครับผม ฝาก กดติดตามให้อ้ายตั้มสไตล์รีวิวกินเทียนนะครับผมกราบสวัสดีครับผม